อ่ะ กินข้าวแล้วต้องนอนพักผ่อนเด้ อย่าไปเลาะไปลิ้นเด้อืมนอนพักผ่อนอยู่เฮือนหั่นบ่ต้องไปเล่นขี้ตมบ่ต้องไปตากแดดเข้าใจบ่ พ่อเพิ่นก็ไปหาเงินเอาซื้อขนมให้น้อง แม่เพิ่นก็ไปหาเงินเอามาจ่ายค่าเรียนให้น้องอือ อยู่นำอ้ายน่ะต้องฟังความอ้ายเด้เข้าใจบ่ บ่ต้องไปตากแดด คันตากแดดน่ะเป็นไข้น่ะ ถูกซักยาโอโอใส่ก้นได้อืม คันไปเล่นขี้ตมน่ะโตก็สิเปื้อนสิเป็นพยาธิอีกเข้าใจบ่ กินข้าวแล้วนอนพักผ่อนอยู่เฮือนหั่น คันอยากกินข้าวละบอกอ้ายคันอยากเก็บขี้เก็บเหนี่ยวน่ะละบอกอ้ายอืมเข้าใจบ่ หึ ตอนแลงแล้วก็เฮ็ดเวียกช่วยอ้ายพ่อแม่มันจั่งสิฮักสิแพงเข้าใจบ่ หึ อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
เอออิ่มแล้วไปนอนอยู่เฮือนบัดนี้ไป ไปนอนอยู่เฮือนเด้อห้ามดื้อได